แล้วก็ที่นี่ครับ มอคนเยอะมากเลยครับวันนี้ มีคน มาซื้อของ รองเท้าเยอะมากนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกานี่มี เท้าทุกอย่าง วันนี้ที่อเมริกาคนมา ซื้อของเยอะมาก ซื้อของเยอะจริงๆวันนี้ ก็คือวันเสาร์ด้วย เขาก็มาช้อปปิ้งแล้วมาดู มีทุกอย่างทุกอย่าง ติดตามผมครับผมจะถ่าย ในอเมริกา มอลในเฟรสโนแคลิฟอร์เนีย คนก็เยอะมากนะครับนี่ไปถนนคนก็เยอะมากเลย มีชาวเม็กซิกันมี ชาวอเมริกันมีว่าอเมริกันมีเอเชียมีลาวมีไทยมา ตลาดเยอะมาก ขายทุกอย่าง แค่นี้ครับพบกันใหม่นะครับ ถ้ามีที่ดีจะถ่ายให้ดูต่อนะครับเราก็จะกำลังออกไปแล้วนะ ก็มาซื้อรองเท้าแล้วก็มาซื้อเสื้อผ้าให้เด็กๆจะไปโรงเรียนแล้วถึงเวลา จะไปโรงเรียนแล้ว เท้าคู่หนึ่งแล้วก็ เท้าคู่หนึ่งประมาณ เป็นเงินไทยประมาณคู่หนึ่งแล้วก็ 2,000 2,500 ก็แพงคิดว่าแพงก็แพงคิดว่าไม่แพงก็ไม่แพง คู่หนึ่งก็ 2,500 ถ้าอย่างดีแล้วก็ประมาณ 6,000 5,000 คู่หนึ่ง นะครับ วันนี้มาตลาดแค่ซื้อได้ รองเท้าแค่2คู่เอง คู่ละ 2,000 จะซื้อ2คู่ สงสัยคู่ละ 2,500 มั้งเป็นเงินไทย ที่เล่นเกม เกมสตาร์เพลงเกม เพลง มูลค่า เป็นล้าน ที่กินน้ำนะครับที่อเมริกานะครับกินน้ำส้มนะทุกอย่าง น้ำเปรี้ยวนะ ทุกอย่างจะถ่ายให้ดูนะครับ ไปทุกคน โอ้โหมีคนอเมริกันก็สวยมีคนเอเชียก็สวย คนเมืองก็สวย มีนัดเล่นก็สวยครับคนก็เยอะมากเลยครับวันนี้ คนมาตลาดเยอะมากนะครับมา เข้ามาดูรองเท้าของเขา วันนี้ไม่รู้ว่าเป็นวันอะไรคนมาซื้อของเยอะจริงๆ เข้าตลาดเหมือนกับได้ฟรีเลยเหมือนกับได้ฟรีเลยทุกคน เข้าไปเลย ไปดูรองเท้าไปใช้รองเท้าไปเข้าอย่า
就看
เราจะไปดูรองเท้าว่าคู่หนึ่งเท่าไหร่ครับ คู่หนึ่งประมาณคู่หนึ่งแล้วก็$100หรือว่าเท่ากับ 3,500 หรือว่า 6,000 คู่หนึ่ง
你想阿伯等啊，想哪？被剥了。
คู่นี้ราคา
可是当时考到，
แพงนะครับ300ประมาณ10,000คู่ละ10,000ครับ
你咋过来的啦？
10,000 10,000แพงจริงๆ ราคาแพง แพงมากนะครับคู่นี้ก็เหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าคู่แดงนี่เท่าไหร่ 6,000 ครับคู่ 7,000 คู่เหลืองเท่าไหร่ ก็เป็นประมาณ 8,000 7,000 หรือ 8,000
我想考个啥个？
โอ้โห รองเท้า เข้าไหม โอ้มีเงินแบงค์ปลอมหรือว่าแบงค์จริงๆอยู่ในนี้ด้วยเงินปลอมนี่มา เงินดอลลาร์ปลอม คู่ไม่สวยนี่เป็นเท่าไหร่วะ200คู่นี้ไม่สวยเลยก็200แล้วโอ้ คู่นี้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวดูครับราคาครับ200ครับ 7,000 บาทครับ250 9,000แพงจริงๆฮะ โด พบกันใหม่ครับรองเท้าโอ้คู่นี้เหมือนไม่มีใครใส่ดูว่าราคาเท่าไหร่400 450แพงจริงๆ ไปแล้วครับแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคน